สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รูปแผนที่คุณก็มีทางเดิน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมรายเดือน เป็นของเดือนธันวาคม 2563 เป็นของท่านที่เกิดราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ลัคนากุมชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ คุณกุมจ๋าผ่านปี 63 มาแล้วตั้ง 11 เดือนเนาะ ยังพอจะมีแรงเหลืออยู่สำหรับเดือนสุดท้ายของปีหรือเปล่าเอ่ย ก็ต้องยอมรับเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยว่า เป็นปีที่หนักหนาสากรรเหลือเกินไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่ายกับการที่เราจะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ ไม่ง่ายกับการใช้ชีวิต เพราะชีวิตมันต้องมีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่น แรงกระแทก แรงกดดัน ความทุกข์ ความเครียด ความเศร้าเข้ามาเต็มๆเลยปีนี้ แต่คุณผ่านมาได้แล้วต้อง 11 เดือน นั่นเป็นบทพิสูจน์แล้วค่ะ ว่าความถึก ความอดทน ความทรหดของเราไม่ได้แพ้ใครเลย เพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายแล้ว ในปีนี้ยังไงคุณไปต่อได้ ตราบใดที่คุณยังมีแรงที่จะฟังคลิปนี้ได้อยู่ <laughs> ก็แสดงว่าคุณยังมีแรงที่จะต่อสู้ไปต่อได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้คุณกรกฎจ๋า คุณกรกฎบางท่านคอมเมนต์มาเนาะว่า ราศีกรกฎค่ะ ไหน ไม่ใช่คุณกรกฎขอโทษค่ะ คุณกุม ราศีกุมกำลังกุมขมับอยู่เลย โถ คุณกุมจ๋า ไม่ใช่เฉพาะคุณกุมอย่างเดียวนะคะ ที่นั่งกุมขมับ ทุกราศีเลยค่ะ ทุกราศีที่นั่งกุมขมับนอนกุมขมับ ทุกท่านเลย แล้วแต่ว่าเราจะเจอมากเจอน้อยมันขึ้นอยู่กับฐานดวงของเรา แต่เจอทุกคน แต่เราก็ผ่านมาได้แล้วตั้ง 11 เดือนนี่คะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อเลย ดูโดยภาพรวมสิคะ 10 ใบเนี้ย ไพ่สวยเลยนะ ไม่มีไพ่แรงๆเข้ามาเลย นั่นหมายความว่าแนวโน้มที่คุณจะได้เบาใจมันมีมาแล้วนะ The Fool เข้ามานะคะ มันคือความร่าเริง คือความสนุกสนาน หรือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นไปต่อเลย ไปต่อเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องดวงเนี่ย ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลย คุณกลุ่มทุกๆท่านที่รักกันมาโดยตลอดทั้ง 11 เดือนนะคะ แล้วก็จะรักกันต่อไปเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ คอมเมนต์ดีๆที่ส่งกลับมาให้ ขอบพระคุณมากๆจากหัวใจเลย เอาละค่ะ ไปต่อกันเลย เดือนสุดท้ายละ เดือนสุดท้ายของปี แล้ว มีอะไรที่พอเป็นประโยชน์มาบอกกับคุณกุมบ้างเนาะ ตัวตนนะคะ ใบแรกคุณกุมได้เด็กถือเหรียญเข้ามา ใบนี้นะคะจะแปลได้ว่าคุณกุมบางท่านเนี่ย แน่นอนเหรียญมันคือเรื่องของเงิน เงินก็ได้เป็นมูลค่าก็ได้เป็นราคาก็ได้ คุณกุมบางท่านกำลังคิดที่อยากจะตั้งเป้าหมายอะไรหรือเปล่า เป็นการเป้าหมายที่มันเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเรา การเพิ่มมูลค่าในที่นี้นะคะ จะเป็นการพัฒนาตัวเองก็ได้ เป็นการเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้ หรือเป็นการทำอะไร เพิ่มเติมจากเดิมๆเพื่อที่จะเป็นการสร้างเงินจริงๆของเราก็ได้ หรือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้เราก็ได้ ในเดือนนี้สวยงามเหลือเกินค่ะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ The Fool เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิดนะคะ The Fool เนี่ยมันคือการได้เริ่มใหม่ แล้วก็เป็นการได้เริ่มใหม่แบบไม่กลัวซะด้วยสิ นี่ไม่เคยได้กลัวอะไรเลย คุณมีพลังเข้ามาดีกว่า คุณมีหัวใจที่ฮึกเหิม <laughs> จะใช้คำว่าฮึกเหิมก็ได้นะคะ เพราะว่า The Fool ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เข้ามาเริ่มได้ค่ะ และเป็นการเริ่มที่ต่อยอดทำให้ตัวคุณเองมีค่ามากขึ้น มีค่าในที่นี้เป็นเรื่องของเงินก็ได้ เป็นเรื่องของ ฐานชีวิตเพื่อที่จะต่อยอดกันไปก็ได้ 7 เหรียญนะคะ อยู่ในตำแหน่งของบทสรุปแบบนี้เนี่ย คุณเริ่มต้นเป็นเด็กขึ้นมา คุณก็สามารถที่จะ ทำให้มันมั่นคงขึ้นได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เต็ม 10 เหรียญ แต่คุณก็ได้ถึง 7 เหรียญนะคะ คุณได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณเริ่มต้นในเดือนนี้แน่นอน การเริ่มต้นในที่นี้นะคะ บางท่านอาจจะอยากจะทำงานเสริมหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะในทีละประเด็นเนาะ อันนี้เป็นเรื่องทั่วไปก่อน เป็นงานเสริมก็ได้ หรือว่าเป็นเงินที่เพิ่มเติมเข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลคุณจะทำเพื่อความมั่นคงค่ะ 10 ถ้วยเข้ามาอยู่ข้างๆแบบนี้ ความมั่นคงเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้วยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามั่นคงมากขึ้น ทำได้ไหมล่ะ ทำได้ ประเด็นคือ ทำไมโปรเจกต์เยอะจังคะ <laughs> 7ถ้วยเนี่ยมันเป็นทางเลือกก็ได้ มันเป็นแผนการของเราโอ้เยอะแยะมากมายเหลือเกิน เลือกมาค่ะ เลือกมา1โปรเจกต์ เลือกมา1ทางเลือกแล้วก็ทำ ธาตุดินเนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติจริงนะ คุณจะต้องลงมือทำมันจริงๆ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเข้ามา สวยเลย คุณกุมจ๋าในเดือนนี้ อย่าเพิ่งท้อเนาะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ โฟกัสเลยนะคะ อย่างที่บอกโฟกัสกับสิ่งที่มีค่า โฟกัสกับสิ่งที่มีราคากับเราเท่านั้น โฟกัสตัวเราเองก็ได้ โฟกัสในสิ่งที่ มันมีประโยชน์กับเราแน่ๆล่ะ ก่อนหน้านี้มันก็มีเรื่องที่มันไม่ค่อยมีความมั่นคงเข้ามา หรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง Temperance เนาะ ก็ไม่ได้อยู่กับที่แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไร ผ่านไปแล้วผ่านไปค่ะ ตัวเราก็เริ่มละ เริ่มที่จะมีความมั่นคงกับตัวเอง ดีกว่า เข้าเรื่องงาน งานประจำในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพูดโดยภาพรวมเนาะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวลสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะงานที่เด็กเหรียญแบบนี้ค่ะ งานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน เป็น บัญชีก็ได้ เป็นสถาบันการเงินก็ได้ หรือว่าเราทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินน่ะ ในเดือนนี้สวยงามสวยงามเหลือเกิน แล้วถ้าบริษัทของเรามันเป็นบริษัทที่ใหญ่ 10 ถ้วยนี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีสินค้ามากมายเหลือเกิน มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมาย ในเดือนนี้สวยงามเหลือเกิน เพราะตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้ค่าคอมมิชชั่น หรือว่าได้เปอร์เซ็นต์ ได้เงินที่มาจากงานประจำ ถึงแม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ยังดีกว่าไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้จับไพ่เหรียญขึ้นมานานและ ในเดือนนี้คุณมีไพ่เหรียญเข้ามาก็สวยงามเลยนะ เอาเป็นว่างานประจำที่คุณจะได้เปอร์เซ็นต์ที่ได้เงินค่านายหน้าหรืออะไร ก็แล้วแต่เนี่ยสวยงามเหลือเกิน หรือเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับงานบริการ 10 ถ้วยนะคะ เป็นโรงแรมก็ได้ เป็นรีสอร์ทก็ได้ เป็นร้านอาหารก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องศิลปะนะคะ คิงถ้วยกับ7ถ้วยเนี่ย มันเป็นเรื่องของจินตนาการ เป็นเรื่องของศิลปะ ทุกอย่างอาหารการกินก็ได้ สวยงาม ในเดือนนี้สวยงามเลยนะคะ งานประจำของเราอะ ไม่ได้เห็นมีอะไรที่น่ากังวลสักเท่าไหร่ อ้อ มีติดนิดหน่อย มีติดนิดหน่อยนะคะ หัวหน้า <laughs> หัวหน้านะคะ หากท่านใดที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีความเครียด มีความกดดันเข้ามานิดนึงเนาะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่งของเซลล์ หรือว่าเรื่องของการเงินเขาอาจจะมีแรงกดดันในเรื่องของยอดเข้ามา หรือว่าเป็นแรงกดดันในเรื่องของเนื้องานนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตถึงขั้นที่ว่าคุณจะต้องออกโดยปัจจัยภายนอก แต่ถ้าคุณอยากจะออกด้วยตัวของคุณเองเนี่ย The Fool เข้ามาเนี่ย อยากจะได้รับอิสระ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นตัวเราเองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะ 1 คุณโฟกัสในเรื่องอะไร เรื่องเงิน อาจจะเป็นเรื่องของรายได้เข้ามา มันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ของเรานัก เราก็อยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คือมันโฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องของมูลค่า ถามว่าในเดือนนี้อยากจะออกแล้วออกได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะมี The Fool เข้ามานะคะ แต่ไพ่ใบสรุปสุดท้ายแบบนี้ ก็มองว่าถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของรายได้เรื่องเงินอะบริษัทใหม่ๆอะไรก็ยังไม่ได้เท่าที่คุณต้องการนะ เพราะฉะนั้น อยู่ไปก่อนไหมคะ มันยังไม่ได้มีแรงกดดันอะไรถึงขั้นที่จะอยู่ไม่ได้ อยู่ได้ ยังอยู่ได้อยู่ นิดนึง <laughs> หัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่อยู่ต่อไปได้นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งบางท่านนะคะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นี่ 2ถ้วยเข้ามาก่อน 2ถ้วยขอโทษค่ะ 2ไม้เข้ามาแล้วก็มีถือลูกโลกแบบนี้นะ บางท่านก็ต้องติดต่อเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของสวยๆงามๆก็ได้ เรื่องของงานบริการต่างๆ มองว่ายังดีอยู่ ยังดีอยู่ มันมีอะไรที่ทำให้เราเบาอกเบาใจเข้ามานิดนึงเนาะ ก็โดยภาพรวมนะคะ งานประจำเนี่ยมองว่ายังไปต่อได้แล้วโดยเฉพาะงานที่คุณสามารถที่จะได้ เปอร์เซ็นต์อะสวยเลยสวยเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งงานอีกอย่างหนึ่งที่สวยงามก็คือพอมี The Fool เข้ามานะคะคืองานที่จะต้องออกสื่อ งานออกสื่อในที่นี้เราอาจจะเป็นประชาสัมพันธ์ก็ได้หรือว่างานที่เราจะต้องพบปะผู้คน เยอะๆอยู่กับแสงไฟแบบนี้งานสวยนะคะเป็นพิธีกรก็ได้มองว่าโดดเด่นที่สุดเงินก็จะเข้ามาแล้วนะอ้าวสวยเลยสวยงาม <laughs> สวยงามมากๆต่อมา งานประจำไปแล้วนะคะไม่ข้ามประเด็นไหนเนาะอีกนิดนึงเรื่องของลูกน้องพอมีลูกน้องนะคะถ้าคุณมีลูกน้องถ้าคุณไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าคุณมีลูกน้องหรือว่าคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ยคุณได้7ดาบเข้ามาก็อาจจะต้องดูแลเขามากหน่อยเนาะเขาอาจจะทำอะไรปิดปิดบังบังซ่อนเร้นอะไรไปบ้างก็ต้องรอบคอบหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีการกระแทกคุณสักเท่าไหร่หรอกเอาเป็นว่าภาพรวมมันดีมันก็ยังดีอยู่ต่อมาในกรณีของคนที่รองานใหม่ ในเดือนนี้นะคะสวยอยู่นะเด็กถือเหรียญแบบนี้มันคือการได้เริ่มปฏิบัติจริงอะไรบางอย่าง The Fool มันคือการก้าวใหม่การปรับเปลี่ยนชีวิตของเราใหม่โอกาสที่จะได้งานมีสูงเลยค่ะโดยเฉพาะงานที่มันเกี่ยวข้องกับงานเซลล์ก็ได้ งานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก็ได้บัญชีก็ได้หรือเป็นงานบริการงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามการดูแลลูกค้าได้หมดสวยงาม ในเดือนนี้โอกาสที่คุณจะได้งานใหม่มีนะคะหรือเป็นงานที่มันจะต้องถ้าเป็นเซลล์นะคะถ้าติดต่อต่างประเทศต่างชาติได้ก็จะงดงามเหลือเกินส่วนเรื่องของเงินเดือนเอาเป็นว่าคุณก็ พอได้แหละถ้าเป็นงานใหม่ลองพิจารณาดูเนาะก็เอาเป็นว่าในเดือนนี้นะคะคนที่รองานใหม่งานเนื้องานที่พูดออกมาเนี่ย มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเลย อีกอย่างนึงเนี่ย พอมีคิงถ้วยเข้ามานะคะหากท่านใดที่มีงานประจำแล้วคุณเป็นเกี่ยวข้องกับพวกสวยงามศัลยกรรม ก็มองว่าเงินจะเข้ามาดีมากเลยนะในเดือนนี้ เอาเป็นว่าสวยงามเลยนะคะคนที่รองานใหม่มีโอกาสจะมีโอกาสเลยต่อมาคนที่ พ่อค้าแม่ขายธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะคะหากท่านใดที่ทำงานประจำแล้วต้องการที่จะมีงานเสริมเข้ามามีได้ไหมในเดือนนี้มีได้ นี่มันเป็นงานเสริมเข้ามานะคะสมมติว่าเราทำงานประจำแล้วเรารู้สึกว่า มันมีความสั่นคลอนในปีนี้เข้ามามันก็รู้สึกมันอาจจะไม่มั่นคงไหมเราก็อาจจะหาทางรอดทางอื่นด้วยการที่จะมีงานเสริมเข้ามาจะทำได้หรือเปล่าทำได้นะคะทำได้เลย โดยเฉพาะงานที่ คุณ ติดต่อกับต่างชาติก็ได้ หรือไม่เป็นงานเสริมเล็กๆน้อยๆที่มันเกี่ยวข้องกับของสวยงาม ของสวยงามก็ได้ ลองดูก็ได้นะคะ แต่คุณจะต้องเริ่มแบบเล็กๆไปก่อน อย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปโดยที่คุณไม่มีความรู้ The Fool นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความร่าเริงเข้ามา แต่มันก็จะมีอีกด้านหนึ่งคือการชอบเสี่ยง โดยที่เราไม่ได้มีความรู้ ขอความรู้ก่อน ไปร่ำเรียนอะไรก่อนแล้วจะทำงานเสริมได้ ไม่มีปัญหา ทำได้เลย คุณมีโอกาสอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าคุณจะโฟกัสในสิ่งที่ทำให้คุณมีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้น สวยค่ะ โดยเฉพาะเป็นสินค้าต่างประเทศก็ได้เนาะ หรือว่าเป็นสินค้าบริการของสวยๆงามๆจริงๆ เรื่องอาหารก็ยังได้เลยนะ 10 ถ้วยแบบนี้ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ต่อมาในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้ก็มองว่ายังคงสวยงามอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นนะคะ ธุรกิจส่วนตัวของคุณเนี่ย พอมี1เหรียญเข้ามาคุณอยากจะทำอะไรที่มันเพิ่มเติมจากเดิมอยู่หรือเปล่า เหรียญนะคะมันคือเรื่องของเงินเรื่องของมูลค่า หรืออีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของของมีค่าก็ได้ ของมีค่าเครื่องประดับทั้งหลาย7ถ้วยมันอาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับก็ได้เหมือนกันนะ ของสวยงามได้ดีเลย และอีกอย่างหนึ่งถ้าตัวคุณ ทำ อยู่ในระบบออนไลน์อยู่แล้ว2ไม้ นี่2ไม้นะคะ อยู่ในระบบออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย ในเดือนนี้คุณอยากจะเริ่มต้นที่อยากจะให้ คนหลายๆคนเห็นสินค้าของเรา10ถ้วยมันคือคนเยอะๆ คนเยอะๆมหาชนก็ได้ ให้ เห็นสินค้าของเรา The Fool แนะนำว่า <laughs> The Fool แนะนำว่า The Fool แนะนำว่าคุณต้องเปิดตัวค่ะ คุณจะต้องมีการไลฟ์สด คุณจะต้องมีการ stream ใดๆตามแพลตฟอร์มทั้งหลายแหล่เนี่ย จะสวยงามมาก แล้วคุณจะเป็นที่รู้จัก ไพ่ใบนี้นะคะ จะแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของคนมีชื่อเสียงก็ได้นะ คุณจะ เป็นที่รู้จัก แต่คุณต้องกล้านะ <laughs> The Fool เนี่ย คุณจะเหนียมอายแบบนี้ทำอะไรเงียบๆลับๆแบบนี้ไม่ได้คุณจะต้องกล้าที่จะเปิดตัว ถ้าคุณเปิดตัวในเดือนนี้แล้วนะคะ สินค้าอะไรต่างๆที่คุณขายอยู่เนี่ย โอ้โห เงินดีมากเลยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของ สินค้าที่มันสวยๆงามๆ ของขวัญอะไรแบบเนี้ย มันเป็นจังหวะที่ดีมากๆ แต่คุณจะต้องออกสื่อและ คุณจะต้องเป็นการแสดงออกมา แสดงให้เขาเห็นนะว่าสินค้าของเรามีอะไรบ้าง สวยงามมาก แล้วก็อยากให้ลองทำเลยนะ ในกรณี ธุรกิจส่วนตัว สวยค่ะ สวยเลย ธุรกิจส่วนตัวไปแล้วนะ ต่อมาเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินในเดือนนี้นะคะ ก็นานแล้วเนาะที่ไม่ได้จับ รูปเหรียญเข้ามาเลย ตัวตนขึ้นเหรียญ1เหรียญเข้ามาแบบนี้ เรื่องเงินเนี่ยคุณจะ จัดการหมายความว่าคุณจะเรียงลำดับในการจัดการเงินได้ดีมากขึ้น มันเหมือนกับว่าปัญหาเก่าๆเดิมๆมันก็มีแหละ มันคือยืดเยื้อมาเนาะว่ามันเจอปัญหาอะไรต่างๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ในเดือนนี้คุณวางแผนได้1เหรียญเนี่ยคุณโฟกัสมากกับการเรื่องหาเงิน อะไรก็เป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินไปหมดแล้วมันได้ไหมล่ะ มันได้นะ มันได้นะคะ ในเดือนนี้มันได้แหละ ถึงแม้ว่าจะน้อยบ้างไปหน่อย แต่เป็นการจัดสรรได้อย่างสวยงาม เอาเป็นว่าเรื่องเงินในเดือนนี้มันจะมีเรื่องเงินที่เข้ามาเล็กๆน้อยๆ แต่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าคุณมีเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่า มีงานเสริมที่เป็นการค้าขายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มทั้งหลายแหล่นะคะ มองว่าสวยเลยนะในเรื่องเงินของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณเป็นคนทำงานประจำไม่ได้มีแต่เงินเดือนอย่างเดียวนะคะ ในเดือนนี้มันก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ แต่มองว่ามันมีโอกาสที่จะได้รับอะไรดีๆเข้ามา จะเป็นของขวัญก็ได้ เป็นของฝากก็ได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องเงิน เรื่องเงินสวยค่ะ เอาเป็นว่า ในเดือนนี้สิ่งที่คุณได้เริ่มต้นทำคุณได้เห็นกำไรละ ถึงแม้ว่ามันจะได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ได้ ยังไงมันก็ได้เนาะ ต่อมาเรื่องเงินผ่านไปแล้ว โชคลาภล่ะ โชคลาภในเดือนนี้เหรอคะ ก็ไม่ค่อยเด่นในเรื่องของโชคลาภเท่าไหร่ เพราะว่าตัวคุณถือเหรียญแบบนี้คุณจะต้องทำเอง มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองเท่านั้น ถ้าคุณทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจเท่าไหร่ คุณก็ได้ตอบรับกลับคืนมาเท่านั้น แต่เรื่องโชคลาภไม่เห็น <laughs> ยังไม่เห็นนะคะ เรื่องเงินตัดไปต่อมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้เนี่ย โดยภาพรวมไม่ได้เห็นปัญหาอะไรใหญ่ๆ โอเค มันมีบ้างแหละก่อนหน้านี้ คุณอาจจะมีความลับกับคู่ของเรารั่วคู่ของเรามันมีความลับ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อาจจะเป็นการใช้เงินมากหน่อย หรือว่าจะมีทำอะไรไม่ค่อยได้บอกคู่ของเรา แต่ไพ่คู่มันมาไพ่ที่คู่กันแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตนะ นั่นหมายความว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามานิดๆหน่อยๆอะไรไปบ้าง แต่ตัวคุณน่ะโฟกัสกับสิ่งที่เรื่องที่มันสำคัญจริงๆ อาจจะเป็นความรู้สึกของเราว่าเรายังถ้าเรายังรักกันมากพอจับมือกันแน่นพอเราก็สามารถที่จะไปต่อได้10ถ้วยเนี่ยมันยังมีความอบอุ่นกันอยู่ มันยังมีความผูกพันที่สวยงามยังมีอยู่นะคะ คิงถ้วยอยู่ในตำแหน่งของ คู่ครองแบบนี้ หมายความว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับของขวัญจากคู่ของเรา ลองดูนะคะในเดือนนี้คุณ อยากได้อะไร คุณลองขอเขาดู มีโอกาสค่ะ เพราะว่าเนี่ยคิงถ้วยคือความใจดี คือความเมตตา คุณก็ลองขอดูได้เนาะ <laughs> เอาเป็นว่าในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เห็นอะไรที่ใหญ่โตเท่าไหร่นะ มันยังมีความสุขเข้ามานะคะ นิดเดียวเท่านั้นพอมีควีนดาบเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่ในครอบครัวที่ จุกจิกจู้จี้ไปบ้าง สร้างแรงกดดันให้เราบ้าง เป็นครอบครัวเราก็ได้ เป็นครอบครัวเขาก็ได้ แต่ไม่ได้เห็นปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะ สวยยังดีอยู่ ต่อมาคนโสด คนโสดในเดือนนี้นะคะ ในเมื่อตัวคุณเป็นเด็กถือเหรียญแบบนี้เนี่ย ถ้าคุณจะหาใครสักคนหนึ่งเนี่ย มองว่าคุณจะเน้นไปที่ฐานะนะ ขอโทษนะคะ อาจจะต้องพูดตามตรงไปบ้าง เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย มองความมั่นคงละ มองความมั่นคงในความรู้สึกของเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะหาใครในเดือนนี้ คุณจะเลือกที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคงได้ ไม่ผิดค่ะ ไม่แปลก ไม่แปลกที่คุณอยากจะหาในกรณีนี้ คุณก็หาไปได้นะ ถามว่ามันมีไหมล่ะ แถวนี้มันสวยอะค่ะ ใน ตำแหน่งของความรักเนี่ย คุณเจอนะ คุณจะอาจจะได้เจอคนที่ธาตุน้ำก็ได้ เป็นคนผิวขาวก็ได้ แล้วเขามีความใจดี มีความเมตตา เข้ามา คุณก็ลองเปิดหัวใจรับพิจารณาก็ได้ แต่มันมีอี7ถ้วยนี่ค่ะ 7ถ้วยกับ10เหรียญ ขอโทษ 7ถ้วยกับ7เหรียญในใบสรุปแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ เรายังคงจะต้องพิจารณาอยู่ เรายังคงจะต้องเลือกอยู่ เลือกได้ค่ะ ไม่เป็นไร ตราบใดที่เรายังไม่ได้ ว่าจะตกลงปรงใจจะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็เลือกไปก่อน อยู่ในช่วงออดิชั่น <laughs> ออดิชั่นไปก่อนก็ได้ค่ะ เราเลือกได้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าคนโสด มีคนเข้ามาไหม มันก็มีแหละ บางท่านก็อาจจะคุยกับต่างชาติอยู่ ก็ได้อยู่เหมือนกันเนาะ คนโสดไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้เอาจริงก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากังวลสักเท่าไหร่ อาจจะมีในเรื่องของกล้ามเนื้อนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นการเหมือนกับ พวกกล้ามเนื้อ พลิก ก็ได้ เป็นการเอี้ยวตัวผิดจังหวะนู่นนี่นั่น มีโอกาสเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่เท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงบ่าช่วงคอมีการเจ็บคอนอนตกหมอนก็ได้นะ <laughs> นอนตกหมอนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแถวๆบริเวณคอแบบนี้เนาะ อาจจะมี ประเด็นนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร หรือไม่ก็เป็นช่วงขาตั้งแต่หัวเข่าลงมาก็ได้นะคะ ก็ระวังการเดิน อาจจะเป็นการเดินขึ้นที่สูงก็ได้ นิดหนึ่ง ก็ต้องระวังไว้หน่อย โดยภาพรวมก็ไม่ได้เห็นอะไรที่หนักหนาสาหัสโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะคะ พอมีควีนดาบเข้ามาเนี่ย มันมีความเข้มแข็งเข้ามา มีความแข็งแรงเข้ามา อาจจะมีนิดหน่อย เท่านั้นเอง เอาละโดยภาพรวมคุณกุมจ๋าในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่สวยงามมากเลยนะ โดยเฉพาะเนี่ย The Fool เนี่ย The Fool นะคะ คือการที่เรา เหมือนกับ เป็นไพ่ของชื่อเสียงอะถ้าเราได้เจอคนเยอะๆ ซึ่งจะนำมาซึ่งมันจะนำมาซึ่งรายได้ของเรา พิธีกรก็ได้ เป็น MC ก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในแสงสีเสียง สวยงามหมด สวยงามเหลือเกิน ลองดูนะคะ ลองที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดู เนี่ย ในเดือนนี้มองว่าเป็นแนวโน้มที่ทำให้คุณกุมมีกำลังใจมากขึ้นก็ได้นะ ก็น่าจะครบทุกประเด็นไปแล้วนะคะออกอีกอย่างหนึ่งหากท่านใดเป็นเด็กน้อยกำลังเรียนอยู่ก็ได้ คนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ คือคุณก็อยากจะเริ่มเรียนอะไรมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ เพราะว่ามันคือความ สร้างมูลค่าให้กับตัวเอง อาจจะต่อโทก็ได้ ต่อเอกก็ได้ แล้วก็เราอยากจะต่อยอดไปในเรื่องของรายได้ได้ในอนาคต สวยงามค่ะ สวยงาม ก็ลองพิจารณาดูเนาะว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างในเดือนนี้ แต่บอกเลยว่าสวยงามในเดือนนี้ ดีค่ะ ก็โดยภาพรวมมีประมาณนี้นะคะ ขอจับไพ่เสริมนะคะ คุณกุมจ๋าว่าในเดือนธันวาคมนี้ จะมีอะไรมาบอกคุณกุมเพิ่มเติม หรือว่ามี ข้อควรระวังอะไรอีกหรือเปล่า ไพ่ใบนี้นะคะจะแปลว่าเรื่องของการวางแผน วางกลยุทธ์ก็ได้ ซึ่งมันเหมือนกับใบนี้ของเราเลย คือเรากำลังโฟกัสกับสิ่งที่มีค่าของเรา แล้วเรากำลังจะปฏิบัติการจริงละธาตุดินมันจะต้องปฏิบัติการจริงๆจังๆขึ้นมา แล้วคิดอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ มันต้องมีการ action และเราจะได้มาในสิ่งที่เราต้องการ ไพ่ใบนี้นะคะ คือการวางแผน คือการวางคนก็ได้ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการใดๆเนี่ย เป็นการวางคนว่าคนจะต้องอยู่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะ ซึ่งดีนะ ต้องบอกก่อนนะคะ คืออะไรที่มันไม่คู่ควร อะไรหรือคนก็ได้ หรือคนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คุณก็จะตัดทิ้ง ถึงบอกว่าคุณจะโฟกัสกับสิ่งที่มันมีค่าจริงๆ เห็นใต้โต๊ะไหมคะเห็นใต้โต๊ะไหม มันก็จะมีพวก ดราคูล่า มีโจ๊กเกอร์ มีอะไรที่มันดู ดึงดูรั้งเราอะ ทำให้แผนการของเราไม่ได้ไปสู่จุดมุ่งหมายเนี่ย คุณคัดออกหมดเลยนะ คุณเอาเฉพาะคนที่มีค่ากับคุณ คนที่มี มีคุณภาพเท่านั้น ในเดือนนี้คุณจะเริ่มทำสิ่งนั้นทำได้ค่ะ แล้วทำได้ดีคุณจัดการมันได้แน่นอน ต่อมาไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความรักนะคะ อย่างที่บอกเลย จะมีความคล้ายๆกัน 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยตอกย้ำในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี ยังมีความอบอุ่นกันอยู่ หรือบางท่านอยากจะมีได้มีลูกก็ได้ เป็นการเพิ่มจำนวนประชากรก็ได้ โอกาสที่จะมีลูกมีได้นะ ถ้าคุณพร้อมและคุณอยากจะมี สามารถที่จะมีได้ แล้วก็เด็กที่เกิดมาใน ถ้าท้องในเดือนนี้นะคะ เป็นอภิชาตบุตรเลยนะ เด็กถือเหรียญ จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับ ครอบครัวเลยนะ สวยนะคะ ต่อมาไพ่ใบนี้นะคะ ในความหมายเนี่ย ก็จะแปลว่าในเรื่องของโชคชะตา เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขากำลัง เหมือนกับใช้เวลาในการปั่น เขาเรียกอะไร ปั่นได้ กรอได้ อะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็มีกรรไกรที่อยู่บนตักเขาด้วย นั่นหมายความว่าทุกอย่างมันอยู่ในมือเราค่ะ ถ้าอะไรที่ดูเหมือนว่ามันจะทำอะไรเหมือนกับ เหนี่ยวรั้งอย่างที่บอกเนาะ เหนี่ยวรั้งหรือว่าอะไรที่มันไม่คู่ควรไม่สวยงาม มันมีความทุกข์ความอะไร ก็พร้อมค่ะ พร้อมที่จะตัด เนี่ยสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามออกไป แล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกัน เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ควรค่าต่อการ action มากๆเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอปีใหม่นะคะ ในการที่เราจะโฟกัสเป้าหมายอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆขึ้นมา ไม่จำเป็นค่ะ เราเริ่มได้ตลอดเวลา ขอให้ใจเราสู้ ขอให้ใจเรา มุ่งมั่น แล้วก็กัดไม่ปล่อย โฟกัสกับสิ่งที่มันมีค่าเท่านั้น โฟกัส เราจะเห็นตัวเรามีค่ามากขึ้นก็ได้นะคะ ได้หมดเหมือนกันถ้าเรารักตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในค่าของเราเนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปต่อได้แน่นอน คุณกุมจ๋าในเดือนนี้ไพ่มันสวยมากๆเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ไม่ว่าดวงจะสวยแค่ไหน ไม่ว่าไพ่จะสวยแค่ไหน เราต้องทำค่ะ มันเป็นแค่แนวโน้ม มันเป็นแค่ guideline ของชีวิตของเราเท่านั้น แต่หนึ่งสมองสองมือของเรายังไงมันต้องทำ ถ้าคุณอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดี คุณก็ต้องสร้างเหตุขึ้นมาก่อน ถ้าคุณไม่สร้างเหตุแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ได้อย่างไรเนาะ ฝากไว้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันมาโดยทั้งปี รักมากๆเหลือเกิน หากท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ แล้วคิดว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์กับการเดินหน้าของเราไปได้เนี่ย ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิดนึงเนาะ ในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายละ เจอกันใหม่ปีหน้า <laughs> เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ คุณกุมจ๋าสู้ๆ ไม่ต้องกุมขมับแล้วเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ปีหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ